นายอานุภาพ ธีรรัฐ รองผู้ว่าการด้านตลาดในประเทศการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ททท จัดงานสวัสดีประเทศไทยกับปีท่องเที่ยววิถีไทย สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวกลุ่มกระแสหลัก โดยใช้กลยุทธ์การท่องเที่ยว สร้างเครือข่ายพันธมิตรแก่ภาคอุตสาหกรรมท่องเที่ยว ในการผนึกกำลังส่งเสริมการตลาดท่องเที่ยวภายในประเทศ โดยร่วมมือกับบริษัทไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ตัวแทนจำหน่ายบัตรแบบครบวงจรทางออนไลน์ ที่สามารถเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายมากกว่า หนึ่งล้านคนทั่วโลก ซึ่งจะเป็นการสร้างรายได้จากการเดินทางท่องเที่ยวภายในประเทศต่อไป
ครับวันนี้ก็เป็นงาน Mega Fam Mega Sale สองพันสิบห้า นะครับซึ่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับภาคเอกชนนะครับ บริษัทนำเที่ยวโรงแรมแล้วก็ entertain ทั้งหลายที่อยู่ในภาคเอกชนทั้งหมดนะครับจัดช่องทางจำหน่ายในเรื่องของด้านการตลาดแบบใหม่นะครับโดยขายผ่านทาง e-marketing นะครับโดยบริษัทไทยเมเจอร์ ดอท คอม เนี่ยจะเป็นผู้จัดจำหน่ายตั๋วหรือห้องพักหรือโปรแกรมทัวร์นะครับให้กับทาง seller นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราได้ทำเป็นครั้งแรกนะครับเพื่อเป็นการเปิดด้านตลาดทางการท่องเที่ยวในการส่งเสริมการขายด้านใหม่นะครับ มีผู้ประกอบการทั้งหมดประมาณ สี่ร้อย รายนะครับที่เป็น seller เข้าร่วมงานนะครับซึ่งในเชิงของธุรกิจเนี่ยทางผู้ประกอบการจะต้องไปคุยกับทางบริษัทไทยทิคเก็ต ดอท คอม อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะเข้าร่วมโครงการนะครับ สำหรับแผนงานของการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับเดี๋ยวเดือน พฤษภาคมนะครับเราก็จะมีงานใหญ่อีกงานหนึ่งของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยคือวันธรรมดาน่าเที่ยวที่ศูนย์เศรษฐกิจนะครับอันนั้นก็จะเป็นมีผู้ประกอบการทั้งภาคเอกชนประมาณเกือบ สี่ร้อย บูธเข้าร่วมงานนะครับเพื่อส่งเสริมโครงการวันธรรมดาน่าเที่ยวของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับซึ่งหลายๆท่านคงทราบว่านักท่องเที่ยวชาวไทยเนี่ยยังนิยมเดินทางท่องเที่ยวในวันหยุดนะครับหรือวันหยุดยาววันช่วงเทศกาลนะครับโครงการนี้เราจัดเพื่อที่จะ ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเดินทางท่องเที่ยวในวันธรรมดานะครับโดยจะมีโปรโมชั่นนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงแรมที่พักโปรแกรมนำเที่ยวนะครับ บัตรโดยสารเครื่องบินก็จะนำมาขายในราคาพิเศษให้กับลูกค้านะครับ